ทุกคน อืม อืม รู้เปล่า รู้เปล่า อ่ะเข้ามา เข้ามาแล้วอืม เออมันก็ดีนะ มา easy normal ก็ได้ อืม โอเค อุ้ย อืม เด็กทำเพื่อให้เพื่อน ทำเพื่อเพื่อน เพื่อจะกดติดตามไว้ ก็ได้สามร้อยแล้ว ช่วยคนดูกดติดตามด้วย อืม อืม easy มาก เรียบร้อย เรียบร้อย อืม อืม โอเคแล้วก็จะกดไป รวย อ่ะ ยิงยิงตาย ลงไป อุ้ย เอ้า อะไรวะ ทีวีมัน ชื่ออืม ขอบใจ นั่นแหละ อืม อุ้ย ลงผิด ไป โอ้ยมาเยอะ อ่ะยิงยิงเลย อือหือ อุ้ยอะไรมาละ เอ้า สกิลฉลาด ฉลาดมาก โดนยิงตาย อืม แล้วก็ อืม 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 ทีวีแมน หนึ่งพันบาท นี่ไงยิง โอ้ ไททันสปีกเกอร์แมน เดี๋ยวเราจะเฉลยตอนท้ายว่าเพื่อนใคร เพื่อนไหน ที่ไหน โรงเรียนอะไร นั่นแหละ จะบอกเลย คิริโตะอีกแล้ว อืม ไป ยิง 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 เดี๋ยวเราอัปเกรดกัน เออ อัปเกรดตัวใหญ่ขึ้นนะ ยิง ยิง มันมีอยู่อันหนึ่ง ที่เรา ลงแล้ว Minecraft ใช่ไหม ได้วิวสิบเอ็ดคน หลังจากที่ไม่มีใครดูคลิปเราเลย ฝากกดติดตามให้ถึงสามร้อยได้ไหม ได้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ต้องออกแรงเลยนะ ไป โอ้ยโอ้ย มาแล้วล้มตายเลย เล่นแบบว่าเป็นสกิดี้ใช่นะ อันนี้สปีกเกอร์แมนไททันสปีกเกอร์แมนสปีกกี้ อืม ฮ่า อือฮึอือฮึ รุ่งรุ่ง โอ้โหตอน ตอนแก่ จอห์นวิกตอนแก่ อืมรอไม่ได้แล้ว ถ้าบอสมันมาตาย ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยหายตัว อืม อืม โอเค อืม โอเค เหลือจะยี่สิบว่ะ โอ้โห โอ้โห ตัดคลิปไปเลย เฮ้ย อันนี้อะไรอะหมอ ทำอะไร ตัว โอ พี อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ออกแรงเลยซ้ำ เออ เกมนี้มีเพลงไหม เดี๋ยว โอเค โอเค ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงแล้วล่ะ โอเค งั้นจบกันแค่นี้เลย เดี๋ยวให้ไปดูด้วยว่าเพื่อนอยู่ไหน เพราะเน็ตโคตรดึก ถ่ายดึกมาก นี่คือ ที่เราทำมา อืม รูปเพื่อน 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 รูปของเพื่อน อ่ะสุดแล้ว นี่นะ อืม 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 น่าจะไม่มีนะ เอ้ย ใช่ อ๋อเห็นเห็นเคยเห็น แม่ โพสต์รูป ไลน์ พี่แบมใครอ่ะ นี่ใคร ได้รับสายใครวะ นี่ไอ้แม่เรา ใช่นี่แม่เรา รูปที่แม่ส่งนี่ไง นี่ อืม นี่ไงเนี่ย ทุกคนเห็นก็ เนาะ อ่า จะแล้วโอ้ นี่แหละคนนี้แหละบ๊ายบาย